สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีพฤษภ ในเดือนมกราคม 2564 นี้ค่ะ ชาวราศีพฤษภก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 21 เมษายน ถึงวันที่ 21 พฤษภาคมนะคะ ค่ะ การทำนายนะคะ เราจะแบ่งเป็น 3 ช่วงนะคะ ก็คือช่วงแรกเราจะทำนายนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภที่โสดนะคะ หรือว่ามีคนที่คบที่คุยอยู่นะคะ แต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ช่วงที่ 2 จะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่มีคนที่คุยสถานะชัดเจน มีแฟนแล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็ช่วงที่ 3 นะคะ จะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ แต่งงานแล้วค่ะ เรามาเริ่มกันจากคนโสดก่อนเลยนะคะ ว่าเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ คนโสดนะคะ ชาวราศีพฤษภคุณได้ไพ่2เหรียญค่ะ Temperance ค่ะ แล้วก็ไพ่ The Emperor นะคะ คนโสดเดือนนี้นะคะ อาจจะมีคนเข้ามานะคะ คนเข้ามาอาจจะเป็นผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่กว่ามากๆเลยนะคะ หน้าที่การงานฐานะมั่นคง หรืออาจจะเป็นได้ว่าคุณคบคุณคุยอยู่กับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ แต่ว่าเดือนนี้ชาวราศีพฤษภก็ไม่ได้ถึงกับแย่เพียงแต่ว่ารู้สึกว่าบรรยากาศของความสัมพันธ์นะคะ การคบการพูดคุยกันนะคะ วนไปเวียนมานะคะ ไม่ก้าวหน้านะคะ เหมือนจะก้าวหน้าก็เหมือนกลับมาที่เดิมอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าตัวคุณเองนั่นแหละที่ตัดสินใจไม่ถูกนะคะ ว่าคุณควรจะเดินหน้าความสัมพันธ์ หรือว่าคุณควรจะหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เหมือนตัวคุณ กำลังพยายามที่จะ เหมือนหาจุดกึ่งกลางความพอดีของความสัมพันธ์ครั้งนี้ ว่าคุณจะทำอย่างไรนะคะ ให้อยู่ในจุดที่มันเหมาะสม หรือว่าคุณไม่รู้ว่า คุณจะทำยังไงดีนะคะ ก็คือเหมือนว่าตัวคุณเองอาจจะ ติดปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณทุ่มเทเวลาตรงนี้ไม่ได้เต็มที่ คุณก็พยายามแหละที่จะเหมือนพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ค่ะ ไพ่คำแนะนำชาวราศีพฤษภคุณได้ไพ่3ดาบนะคะ เป็นไปได้ว่าชาวราศีพฤษภนะคะ คุณอาจจะเคย เหมือนเคยอกหักอะคุณที่โสดอะ คุณโสดมาสักพักแล้วคุณกำลังเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่แต่เหมือนคุณเคยเจ็บมานะคะหรือว่า ความสัมพันธ์ครั้งเก่ามันแย่หรือว่าอาจจะมีใครที่มาพูดให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจคุณยังเจ็บใจหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะทำให้คุณเนี่ย ยัง เหมือน ไม่พัฒนาความสัมพันธ์คุณยังไม่แน่ใจอะไรแบบนี้ค่ะ ค่ะไพ่ก็บอกว่าให้คุณปล่อยวางนะคะบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกเจ็บปวดใจอะค่ะ มันก็ทำร้ายความรู้สึกคุณนะคะความรู้สึกตรงนี้ไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขเลยนะคะปล่อยมันทิ้งไปนะคะถ้าคุณจะเรียนรู้คนใหม่ ก็เริ่มต้นเรียนรู้นะคะจากปัจจุบันนะคะ ไม่ต้องไปสนใจกับคำพูดบางอย่างนะคะที่ทำให้คุณไม่สบายใจนะคะค่ะขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีพฤษภนะคะให้ผ่านพ้นความรู้สึกตรงนี้ไปนะคะ ค่ะจบคำทำนายสำหรับคนโสดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อสำหรับคนที่ มีคนที่คบแล้วนะคะคนที่มีแฟนแล้วเป็นอย่างไรนะคะ คุณได้ไพ่5ถ้วยค่ะ ได้ไพ่1ถ้วยด้วยนะคะ ไพ่ The Hermit ค่ะ เดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่ ดีนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ คุณได้รับการเอาอกเอาใจนะคะการเอาใจใส่ได้รับความช่วยเหลือนะคะ ค่ะ คู่ของคุณหยิบยื่นมิตรภาพนะคะบรรยากาศความรู้สึกดีๆให้คุณ แต่ว่าก่อนหน้านี้เหมือนคุณทะเลาะกันมาหรือเปล่านะคะหรือว่าเขาเคยทำอะไรให้คุณรู้สึกเสียใจนะคะจริงๆบรรยากาศเดือนนี้ดีแต่คุณกลับเอาจิตใจของคุณนะคะไปยึดติดกับอดีตนะคะบางเรื่องที่ผ่านมาแล้วบางเรื่องที่เหมือนคุณแบบ เสียใจแล้วคุณแบบทำไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นแล้วอะแล้วคุณก็ เหมือนเดินออกมาจากตรงนั้นไม่ได้อะค่ะจิตใจคุณคอยที่จะคิดถึงแต่ปัญหาที่ผ่านมาเรื่อยไปทั้งๆที่จริงๆมันก็ควรจะจบแล้วเนาะ แล้วก็ มันก็เลยทำให้เขาอะหยิบยื่น มิตรภาพหรือว่าอะไรต่างๆมาให้คุณแต่กลายเป็น คุณเหมือนกับคุณเฉยเมยอะเพราะความเสียใจที่คุณรู้สึกอะค่ะกับเรื่องเก่าๆอะทำให้คุณค่อนข้างที่จะเฉยนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ไพ่คำแนะนำนะคะ คุณได้ไพ่ ห้าไม้เท้านะคะ ห้าไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ของการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ การมีปากเสียงนะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณระมัดระวังคำพูดนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภบางอย่างที่มันผ่านไปแล้วอะค่ะ คุณเก็บขึ้นมาพูดอีกก็จะทะเลาะกันอีกนะคะ ถือว่าให้ปล่อยผ่านนะคะ แล้วก็ระมัดระวังบางครั้งการพูดอะไรที่กระทบจิตใจกันนะคะ ก็จะทำให้บรรยากาศแย่ลงทั้งๆที่จริงๆตรงเนี้ย คุณได้ไพ่ หนึ่งถ้วยซึ่งดีมากๆเลยนะคะ ถ้ายังไงให้คุณโฟกัสแต่สิ่งที่ดีดีกว่านะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับคนที่มีแฟนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าคนที่มีครอบครัวแล้วอะค่ะ เดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ คุณได้ไพ่ The World ค่ะ คุณได้ไพ่ราชาถือไม้เท้านะคะ มี The Sun มาด้วยค่ะ เป็นไพ่ที่ดีทุกใบเลยนะคะ ชาวราศีพฤษภที่มีครอบครัวนะคะ เดือนนี้ค่ะ เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างดีเลยของคุณนะคะ คนที่จะเข้ามามีอิทธิพลกับคุณนะคะ อาจจะเป็นผู้ใหญ่นะคะ เข้ามา เหมือนว่ามาเกี่ยวข้องกับบรรยากาศในครอบครัวช่วงนี้นะคะ เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่านะคะ เป็นชาวธาตุไฟนะคะ อาจจะมีความใจร้อนแต่ก็เป็นคนที่เก่งนะคะ แก้ปัญหาเก่งค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นคุณนั่นแหละนะคะ ที่ ค่อนข้างที่จะเหมือนเอาเวลาไปยุ่งเกี่ยวกับงานไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างมากนะคะ แต่จริงๆเดือนนี้บรรยากาศในครอบครัวเนี่ยมีความอบอุ่นมากๆเลยนะคะ ไม่แน่ด้วยสำหรับท่านที่รอนะคะ รอบุตรนะคะ คุณได้ไพ่เด็กแบบเนี้ย นะคะ มีโอกาสตั้งครรภ์นะคะสำหรับท่านที่อยากจะมีบุตรนะคะ เดือนนี้ก็ขอให้สมหวังนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ไพ่ค่อนข้างดีนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ คุณอาจจะมีโอกาสที่จะเหมือนเดินทางท่องเที่ยวชวน เหมือนว่าไปทำกิจกรรมอะไรบรรยากาศในที่ใหม่ๆกันด้วยนะคะ ไพ่คำแนะนำก็จะเป็นไพ่ The Empress นะคะ น่าจะมีโอกาสมีบุตรสูงเลย เพราะว่าไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ของผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์นะคะ นั่งสบายๆอยู่ในสวนนะคะ ค่ะ ไพ่ก็บอกว่าให้คุณใช้เวลาเนี้ยค่ะ กับครอบครัวให้เต็มที่นะคะ ให้ความรักความอบอุ่นนะคะ ให้ความสำคัญนะคะ สร้างบรรยากาศดีๆให้กับครอบครัวนะคะ เป็นช่วงเวลาดีๆของชาวราศีพฤษภที่มีครอบครัวแล้วนะคะ จบคำทำนายนะคะสำหรับเดือนมกราคม 2564 ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Marine Tarot ด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ